Cachito, cachito, cachito mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin bendigo,
สวัสดีค่ะ
bendigo.
ทุกวันอังคารนะคะ เรามีนัดกันในรายการผู้หญิง .com at 5 ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะเลยไปพบกับผู้หญิงเล่าเรื่องเรื่องแรกกันก่อนค่ะ
Responder, porque eres de mi vida.
เรื่องแรกวันนี้นะคะ อยากพาคุณผู้ชมไปฟังข้อมูลจากคุณหมอในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ค่ะ ลองไปฟังกันเป็นความรู้เลยค่ะ
ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดขึ้นเนื่องจากติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ติดเชื้อนี้จากคนอื่นด้วย โดยเฉพาะ ถ้าคุณหายใจรดกัน สมมุติว่าคุณใช้โทรศัพท์ของคนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นขยี้จมูกหรือแคะจมูกจะติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ถ้าจะวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่เราดูอาการก่อน คนที่เป็นไข้หวัดใหญ่มีอาการ ค่อนข้างรุนแรง ไข้สูง รู้สึกปวดเมื่อยไอเสมหะ บางครั้งมีน้ำมูก แต่บางครั้งไม่มีน้ำมูกด้วยครับ โรคแทรกซ้อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ เพราะว่า ถ้าเป็นโรคแทรกซ้อนอาจจะเป็นหูชั้นกลางอักเสบหรือไซนัสอักเสบ หลอดลมอักเสบ ปอดบวม มันเป็นสาเหตุทำให้บางคนเสียชีวิตเนื่องจากเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยครับ มียาที่เราใช้ที่รักษาไข้หวัดใหญ่ เป็นยาเฉพาะไข้หวัดใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องวินิจฉัยถูกต้องก่อนกินยาชนิดนี้ และนอกจากยาชนิดนั้นที่ฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ มียาชนิดอื่นที่เราใช้ที่ลดอาการด้วย อย่างเช่น เราให้ยาลดไข้ เราให้ยาลดน้ำมูกหรือลดอาการไอด้วยครับ มีวิธีการที่เราใช้ที่ป้องกันไข้หวัดใหญ่2อย่าง ที่หนึ่งคือวัคซีน มีวัคซีนที่เราฉีดทุกๆปี เพราะสาเหตุทำให้เรา เปลี่ยนทุกปีคือสายพันธุ์เปลี่ยนด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราฉีดวัคซีนที่ป้องกันไข้หวัดใหญ่ และนอกจากฉีดวัคซีนมีวิธีการอย่างอื่นที่สำคัญด้วย ต้องดูแลสุขภาพของตนเอง ล้างมือบ่อย แล้วก็ดูแลสุขภาพนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยครับ
ได้ข้อมูลจากคุณหมอดีๆ เอาไปใช้ดูแลตัวเองกันเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่กันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ กับข้อมูลดีๆจากแพทย์ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ